ข่าวแรกของเรานะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะสำหรับ
ครับ
เอ็ม วี ตัวล่าสุดเลยนะคะของสาวๆวง BLACKPINK
อืม คุณดูหรือยัง
ดูแล้วอ๋อเมื่อวาน
อ่าได้ได้ได้มีโอกาสได้ขยับตามบ้างหรือยัง
ขยับแล้วนิดหน่อยแต่ต้องบอกว่าเพลงนี้แกะท่ายากจริงๆนะคะ
อ่ะจริงจริง
คือท่านี้ละเอียดยิบเลยทีเดียวคือแกะคนเดียวไม่ได้ต้องชวนเพื่อนอะนะ
อืมอืม <laughs>
นะคะแต่จะบอกว่าอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยเลยนะคะนั่นก็คือลุคแฟชั่นของสาวๆนั่นเองวันนี้เราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันอย่างละเอียดยิบเลยละค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะสมกับการรอคอยนะคะไม่ทำให้ชาวบลิงนั้นผิดหวังค่ะสำหรับการ comeback ของสี่สาวจากวง BLACKPINK นะคะที่เพิ่งจะมีการปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่ How You Like That นี่ไปเมื่อวานนี้นะคะ
<laughs> สำเนียงต้องมานะ มันต้องได้นะ
เออต้องแบบดนตรีต้องมีนะคะ
นิดนึง <laughs>
ว่ามีคนเนี่ยรอติดตามการ comeback ครั้งนี้มากที่สุดค่ะเพลงปล่อยออกมาได้เพียงหนึ่งคืนเท่านั้นนะคะยอดวิวพุ่งไปถึงหกสิบหกล้านวิวอันนี้ล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมค่ะแปดสิบเก้าล้านวิวแล้วนะคะ
เฮ้ยงี้ทำลายสถิตินะ
ใช่แล้วแล้วก็กำลังจะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็วเลยค่ะแต่สิ่งที่หลายคนจับตาไม่แพ้กันนะคะนั่นก็คือชุดของสี่สาวที่งานนี้ต้องบอกว่าแบรนด์เนมเนี่ยมาแบบแน่นๆเลยนะคะมาเริ่มที่ชุดแถลงข่าวของน้องลิซ่าค่ะสมาชิกชาวไทยนะคะมาในชุดเดรสเข็มขัดแล้วก็รองเท้าสีดำทองจากแบรนด์ Celine ค่ะโดยราคาชุดนะคะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทส่วนเข็มขัดนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญค่ะหรือประมาณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทและรองเท้านะคะ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เหรียญหรือประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทค่ะส่วนต่างหูและแหวนนะคะเป็นของแบรนด์บูการีค่ะโดยราคาต่างหูนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญหรือประมาณ สี่หมื่นแปดพันห้าสิบ บาทนะคะและแหวนราคา หกพันห้าร้อย เหรียญค่ะหรือประมาณ สองแสนหนึ่งพันห้าร้อย บาทราคารวมทั้งตัวของน้องลิซ่านะคะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทค่ะมาต่อที่สาวเจนนี่เลยนะคะมาในลุคผมยาวที่มีกิมมิคทำไฮไลท์ข้างหน้าเป็นสีทองแล้วก็เพิ่มลูกเล่นผูกผมด้วยโบของแบรนด์ Chanel ค่ะมาพร้อมกับชุดเดรสกออกสีดำนะคะผ่านหน้าสูงเลยจากคอลเลกชัน พี โฟร์ สองพันยี่สิบ จากแบรนด์เดียวกันค่ะและรองเท้าส้นสูงนะคะจากแบรนด์ The Attico นะคะ คอลเลกชัน Greta Platform Sandal ค่ะดูเรียบหรูแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยทีเดียวนะคะด้านสาวจีซูค่ะที่มาในลุคแบบสาวหวานลุคคุณหนูเลยนะคะในลุคเดรสตัวสั้นสีดำจากแบรนด์ Dior ค่ะรวมไปถึงต่างหูก็มาจากแบรนด์ดังเช่นเดียวกันปิดท้ายที่โรเซ่นะคะที่มาแบบสาวสวยแอบเปรี้ยวนะกับผมสีม่วงและชุดมินิเดรสนะคะสีดำของแบรนด์ยิปแซงโลลองค่ะและก็ต่างหูของแบรนด์เดียวกันนะคะบวกกับรองเท้าบูทยาวยิ่งทำให้เรียวขาของเธอนั้นดูยาวแล้วก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นค่ะ
อ้าวมาดูนะฮะใน เอ็ม วี โอ้โห หลากหลายชุดเลยนะครับ มาดูกันนะครับ มี หก ชุดด้วยกันของลิซ่านะฮะ ยกตัวอย่างเช่นเสื้อทรงเก๋ๆ แล้วก็กางเกงลายทหารสุดเท่จาก Off-White Fall Winter สองพันยี่สิบ ครับ หรือว่าลุคกางเกงขายาวสีขาวเพิ่มลูกเล่นเด่นสีดำที่ปลายกางเกงทั้งสองข้าง แล้วก็มีระบายสีขาวอยู่ข้างๆ ตลอดทรงกางเกงนะฮะ ก็ดูเก๋สุดๆเลยจากแบรนด์ Moncler ก็ที่มีมูลค่าเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ หรือประมาณสัก สี่หมื่น สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนั่นเองครับ มาที่สาวเจนนี่นะฮะ เธอคนนี้นะครับมากับชุดของแบรนด์ดัง Chanel ซึ่งชุดนี้เนี่ยมีราคาเฉียดล้านครับคาดว่าจะเป็นชุดเดรสสีดำยาวแขนตุ๊กตาที่ราคาสูงถึง
อืม
สองหมื่นแปดพันสองร้อย เหรียญก็ประมาณเบาๆครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน
อือฮึ
บาทนั่นเอง นอกจากนี้ก็ยังมาอีกหลายชุดในแบรนด์เดียวกันครับ มาต่อกันนะฮะที่สาวจีซูเธอคนนี้ก็มากับชุดคู่ใจของแบรนด์คู่ใจอย่าง Dior ครับที่ก็ราคาสูงไม่แพ้กันโดยเฉพาะเสื้อฮู้ดสีขาว ราคาเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แล้วก็มีอีกหลายชุดในแบรนด์เดียวกันครับ ปิดท้ายที่สาวคนนี้โรเซ่ก็มาในชุดเสื้อสีขาวแขนกุดกับบราสีขาว ลายพระจันทร์เสี้ยวสีดำที่ก็ตัดกับสีเสื้อที่พิมพ์นะฮะเป็นลาย signature จากแบรนด์ Marine Serre ครับที่ก็รวมเสื้อทั้งเสื้อนะฮะสองตัวมีมูลค่า สองร้อยสี่สิบ ยูโรก็ประมาณ แปดพันสามร้อยสิบหก บาทครับ นอกจากนี้นะฮะทั้งสี่สาวก็ยังได้มีการสวมใส่ชุดฮันบกประยุกต์ด้วย จากแบรนด์ดาฮันนะฮะในช่วงท้ายของ เอ็ม วี ที่แสดงออกถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมเกาหลี ซึ่งทางแบรนด์ก็ระบุว่าชุดฮันบกเนี่ยที่เป็นการประยุกต์นะครับทีมงานเนี่ยของ BLACKPINK จัดหามาเองโดยที่ทางแบรนด์ไม่ได้สปอนเซอร์ครับ
อื
โอ้โหนะ
ม แน่น ๆ เลยนะคะ แต่ละคนเนี่ยคือเขาก็เป็นคล้ายๆกับเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
เป็น brand ambassador ใช่แล้วให้กับแบบนี่แหละแบรนด์เสื้อผ้าเหล่านี้
Brand Ambassador นะฮะ โอ้โหเป็นยังไง Celine Chanel Dior Yves Saint
ใช่ ถูกจองกันเลยแต่ละคนว่าชอบแบบไหนนะคะ
โอ้ แล้วดีนะ ได้คนละแบรนด์ไปเลย แล้วแบรนด์ใหญ่หมดเลยด้วยนะ
อืม ถูกต้องนะ
นะฮะ